ทำไมเขาเขาเรียกชื่อเขากระโดง
เออ
มันมีที่มาที่ไปยังไง
ผมก็อยากจะอธิบายให้ท่านเข้าใจและท่านผู้ชมเข้าใจด้วย
ไอ้สงอยู่ไหน สง
อืม
ว่ามันเป็นยังไงเออเราก็จะเริ่มเลย เนาะ
ครับ
เอาอย่างนี้
อ่าทีนี้
ไปที่ไหนจ๊ะ
อ๋ออยากจะลองเหรอลองพูดไปก่อน
ครับ
อ่าประวัติเขากระโดง
พอไอ้พูดถึงเขากระโดงเนี่ยเนาะตรงนี้เมืองบุรีรัมย์เนี่ยมันเป็นดินแดนอารยธรรมขอม
เฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหน
อืมครับผม
นะฉะนั้นไอ้ไอ้
ฮัลโหล
ชนดั้งเดิมที่เวลาเขาเขาคุยกันเนี่ยเขาใช้ภาษาเขมรนะอาจารย์
เขมรใช่ไหมครับ
เขมรครับเขมร
เขมรนี่เป็นเขมรที่แถวกัมพูชาหรือว่ายังไงครับ
อืม
เธออยู่ไหน
คือมันมันปนกันเนี่ยทางนี้ถ้าอยู่นี่เขาเรียกเขมรสูงใช่ไหมแ
อยู่ไหน
ครับ
ต่อยู่ทางนู้นเรียกเขมรต่ำแต่เวลาไอ้ตัวภาษานี่นะ
ตอนนี้อยู่ไหน
มันจะคล้ายคล้ายกันเป็นบางศัพท์บางศัพท์ก็ไม่ได้คล้ายกันเพราะว่าไอ้ข้างบนเนี่ย
อยู่ไหน
มันไม่มีการเขียนการอ่าน
ตอนนี้อยู่ไหน
อืม
เรียนอักขระอะไรมีแต่พูดกันอย่างเดียวแต่ทางนู้นเขามีการเขียนการอ่าน
ครับ
ฉะนั้นมันก็จะมีส่วนต่างกันอยู่แต่บางศัพท์มันจะตรงกันเลย
ครับ อืม แสดงว่าชน แถวนี้นะครับก็คือพูดภาษาเขมรเป็นส่วนใหญ่
พูดภาษาเขมรเขาเรียกว่า
อืม
ภาษาไทยถิ่นเขมร
ภาษาไทยถิ่นเขมร
นะครับตามตามหลักวิชาการเรียกภาษาไทยถิ่นเขมร
ครับทีนี้ไอ้ชื่อเขากระโดง ชื่อเขากระโดงนี่มัน มัน มัน
ได้ยินแต่เขาเรียกเนาะ
ได้ยินแต่เขาเรียก
เขากระโดงเขากระโดง
อยากรู้ที่มาที่ไป
โอ้
ว่า
ได้ได้ไอ้นี่นะ
ที่มันชื่อเขาคำว่าเขาคำว่ากระโดงเนี่ย นี่มันมาจากศัพท์ไหน
ถ้าถ้าพูดภาษาไทยก็เขาจะเรียกเขากระโดง
ครับ
ตามจริงมันเป็นภูเขาไฟกระโดงมันเป็นภูเขาไฟเก่า
อ๋อตอนนี้เป็นภูเขาไฟเก่า
นะมันมันดับมาแล้วเก้าแสนปีนี่
อืม
เก้าแสนปี
อันนี้มีหลักฐานไหมครับ
ครับมันมีเขาบันทึกไว้เป็นหนังสือคือไอ้พวกที่เรียนธรณีวิทยา เขาบันทึกไว้ครับอายุประมาณเท่านี้แหละเก้าแสนปี
เก้าแสนปี ตอนนี้ดับ
ดับสนิทแล้วตอนนี้ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้
สนิท แต่ว่าข้างบนหลักฐานก็มีอยู่
มีอยู่ทั้งนั้นนะ
ครับโอเคครับ อันนี้ ชื่อเขากระโดง
น่า
กระโดงเนี่ยมันเป็นคำภาษาภาษาเขมรหรือว่าเป็น
เออ
ภาษาอะไรครับ
ไอ้คำว่ากระโดงเนี่ยเนาะแต่ก่อนเนี่ยคนชนดั้งเดิมก็คือเขมรอยู่แล้วนะฉะนั้นไอ้การตั้งชื่ออะไรต่างๆมันก็ต้องเป็นชื่อภาษาไทยถิ่นของเขานั่นแหละ กระโดงหรือกระโดงนี่มันมาเพี้ยนมาทุกวันเรียกเขากระโดง
มันมาจากกระดองเต่านะครับ
ผมจะไม่ชี้ชัดนะว่ากระโดงเต่าแต่ว่าไอ้คำว่ากระโดงนี่นะผมจะให้ดูเอาเริ่มแรกไปเลยเนาะเริ่มแรกไปเลยมันจะเป็นอย่างนี้ ผมจะอธิบายคำว่า ภูเขาก่อน ภูเขา นะครับ ภูเขานี่ในภาษาเขมรเขาว่า
พนม
เออพนม ตอนนี้ทำไมคุณรู้ว่าเขาภาษาเขมรว่าพนมก็ดูตัวนี้ นี่
โอ้นี่ตัวภาษาเขมร
ตัวนี้ตัวโพนะไอไอลักษณะเหมือนพอสำเภาน่ะไอข้างบนเนี่ยสระออมแต่ไอตัวล่างเนี่ย เชิงตัวโนตัวโนก็คือนอหนู นะตัวพอตัวนอก็ใส่สระออม นะตอนนี้ไอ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 สองตัวนี่นี่ตัวนี้กับตัวนี้เนี่ยมันเป็นพยัญชนะโคสะ
อืม
เวลาอ่านตามหลักภาษาเขมรเขาเลยอ่านว่าพนม
พนมคือภูเขา
อ่าพนมภูเขา ตอนนี้ดั้งเดิมมันก็คือว่า ภูเขาไฟกระโดงเนี่ยคือเรียกตามหลักวิชาการก็ว่าภูเขาไฟกระโดงเพราะว่าเป็นภูเขาไฟที่ดับสนิทแล้วฉะนั้นถ้าไปพูดเป็นภาษาถิ่นเขาว่าพนมเพลิง เป็นคำผสมเออพนมเขาไอ้เพลิงก็คือไฟ
พนมเพลิง ไฟ
นะพนมเพลิงก็คือภูเขาไฟ
พนมเพลิง
อ่าเป็นภูเขาไฟ อันนี้อันนี้อันนี้คือ ที่เขาเรียกกันก่อนนะตอนนี้
ทีนี้ไอ้ไอ้คำว่าพนมเพลิงนี่เขาเคยเรียกนะครับแถวนี้เคยได้ พนมเพลิงเนี่ย
ส่วนมากทางนี้เนี่ยเขาเขาไม่เรียกหรอกเขาคิดว่าไม่ใช่ภูเขาไฟ
อืม
แต่ทางวิชาการนี่ เขาเรียกภูเขาไฟกระโดง ชื่อวิชาการภูเขาไฟกระโดง
คำไทยเป็นเป็นภาษาไทย
ใช่แต่ชาวบ้านทั่วไปเรียก
ภูเขา
ภูเขากระโดง ภูเขากระโดงเขาจะเรียกอย่างนี้ก็เข้าใจกันก็คืออันเดียวกันนั่นแหละ
ครับ
อืมอันเดียวกัน นะ อันนี้อันนี้คือที่มาของมันว่า ภูเขายังไม่ถึงคำว่ากระโดงหรอกตอนนี้จะอธิบายคำว่ากระโดง นะที่อาจารย์สงสัยนะนะ กระโดง กระโดงนี่มันคืออะไรมาจากไหนกระโดงมันก็เป็นภาษาเขมรเหมือนกันนั่นแหละ นะครับ นี่ กระโดงนี่มาจากตัวนี้เป็นภาษาเขมรนี่มาจากตัวนี้
กระโดงนี่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่กระดองไม่ใช่อะไรใช่ไหมครับที่ว่า
คือ อธิบายอย่างนี้ คำว่ากระโดงนี่มันจะเป็น มันจะเป็นภาษาถิ่นเนาะไทยถิ่นเขมรนี่แหละ กระโดงนี่ผมไปเปิด พจนานุกรมฉบับบัณฑิตราชยสถานนี่
อืม ครับ
มันมีสี่ความหมายอาจารย์
มีอะไรบ้างครับ
ครับในความหมายที่หนึ่งนะครับความหมายที่หนึ่งหมายถึงใบเรือนะครับ หมายถึงใบเรือ นะ เช่นเสากระโดง คือเสาใบเรือ
อืม ครับ
ความหมายที่สองคือส่วนที่อยู่บนหลังปลานะเช่นปลากัดเวลาเวลามันจะ
อืม
จะกัดกันเนาะมัน
มันจะมี
ครีบมันตั้งอยู่ข้างหลังนี่นะเออ
อันนั้นเรียกกระโดง
เหมือนปลาฉลามนะนั่นแหละเขาเรียกกระโดง
อันนั้นเรียกกระโดง
ในส่วนที่สูงขึ้นมาเรียกว่ากระโดง ตอนนี้ อีกลักษณะหนึ่งก็คือกิ่งไม้ กิ่งไม้ที่แตกออกตรงขึ้นไปจากกิ่งใหญ่นะเรียกว่ากิ่งกระโดงเออ
กิ่งกระโดง
ความหมายที่สี่ก็คือลำน้ำขนาดเล็ก ที่ขุดจากลำน้ำขนาดใหญ่ เพื่อชักน้ำเข้านาหรือเข้าสวนเขาเรียกว่าลำกระโดง
ลำกระโดง
หรือลำประโดงเขาก็เรียกคือกัน นี่นี่ความหมายมัน
ความหมาย
ตอนนี้ เราจะตีความหมายให้เข้ากับเขาเรียกว่าภูมินาม คือการตั้งชื่อสถานที่ต่างๆตั้งชื่อตามลักษณะของภูมิศาสตร์ ถ้าถ้าเป็นไอ้พวกเขมรนะเขาเรียกว่าอันไหนอยู่ใกล้หนองน้ำเขาเรียกว่าตรอเปียง ไอ้ไหนที่มันอยู่บนที่ราบหรือเนินสูงๆหน่อยเขาเรียกว่าโคกกุก
ครับ
พวกนี้เป็นคำเขมรนั่น นะตอนนี้มาดูไอ้กระโดงของเราอย่างที่ผมอธิบายก็คือตัวนี้ นะที่มีสี่ความหมาย อย่างอย่างที่อธิบายไปเมื่อกี้ว่ากระโดงกระโดงปลาเขาเรียกว่ากระดองกระดองไตรเห็นไหมกระดองไตร ถ้าเสากระโดงเรือเรียกว่าดองกระโดง
ลองกระโดง
เออดองกระโดงดองก็คือไอ้พวกเสามันนี่ดองกระโดงอย่างนี้ นะครับ อันนี้ก็คือคือของความหมายของมัน
ความหมายของกระโดง
อืมแต่ผมก็มีอีกคำหนึ่งที่ผมก็สงสัยเหมือนกันนะแต่เราจะไม่ไปชี้ชัดเราจะแสดงไอ้ที่มาของคำนะเพื่อให้ ผู้ฟังเนี่ย
ได้ไป
วินิจฉัยว่ามันควรจะเป็นอะไรตามลักษณะภูมินาม
วินิจฉัย คำคำไหนครับที่ว่า
คำว่าสโน
สโน
อืมสโนสโนนี่แปลว่ากระโดงเลย เนี่ยไอ้เขากระโดง ที่ว่ากระโดงนี่สโนเขมรนี่นะ ที่เขาใช้ว่ากระโดงไม่มีหรอก คำว่ากระโดงมันไม่ใช่ภาษาเขมร นี่ไอ้ตัวนี้ภาษาเขมรที่แปลว่ากระโดงจริงๆตัวนี้ เช่นสโนกันเดิร์กนี่ก็คือกระดองเต่า
กระดองเต่า
สโนกกันเชี่ย
กระดอง
ตะภาพน้ำ
ตะภาพน้ำ
นี่นี่เขาใช้คำนี้ ฉะนั้นให้พิจารณาเอาท่านผู้ชมพิจารณาว่า เขากระโดงนี่จะมีความหมายว่ากระโดงเต่าหรือจะมีความหมาย ลักษณะใดลักษณะหนึ่ง
ในสี่
สี่ความหมายที่เราอธิบายไปแล้ว อย่างนั้น นะแต่เราจะไม่ไปชี้ชัดว่ามันเป็นอันนั้นเป็นอันนี้มันจะเกิด ข้อขัดแย้งกันอืมเพราะว่าเราไม่ได้มีมาตรฐานว่ายืนยันว่าอันไหนถูกไหนผิดหรอกเพียงแต่ให้เห็นที่มา และประกอบการพิจารณาว่าลักษณะภูมินามอย่างนี้น่ะมันควรจะเป็นอะไรแค่นั้นแหละ อืม ตอนนี้ใน บนเขากระโดงนะ
องค์วิเดชชกกันครับ วิเดช
โอ้ ให้ให้สัญญาณด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อาจารย์ต้องถามเลย ต้องต้องมีสเลงถามถึงว่าอยู่ๆจะมาอธิบายเรื่องอะไร
ไม่อาจารย์
ไม่ยัง
อ่ะเดินแล้ว
ครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้เนี่ยผมจะมา พูด สองประเด็นนะครับ ประเด็นที่หนึ่งเขากระโดงประเด็นที่สองโยนีปีศาจครับ เอาประเด็นแรกเลย นะเขากระโดงชาวบ้านทั่วไปเรียกว่าเขากระโดงนะครับ ตอนนี้ ถ้ามันเป็นทางวิชาการหน่อยเขาว่าภูเขาไฟกระโดง นะครับจะให้เข้าใจว่าเป็นอันเดียวกันนั่นแหละ คำว่าเขากระโดงเนี่ยมันเป็น ภาษาเขมรคำว่ากระโดงนะ มาจากไหนครับ มาจากตัวนี้ครับกระโดงมาจากตัวนี้ กระโดง กระโดงอันนี้มีตัวนี้นะ มีสี่ความหมายครับ ความหมายที่หนึ่งก็หมายถึงใบเรือ นะครับเช่นเสากระโดง ก็คือเสาใบเรือนะครับตอนนี้อันที่สองก็คือส่วนที่ อยู่บนหลังปลาบางชนิด เช่นปลากัดนี่เวลามันจะกัดกันเนี่ยมันจะบานครีบมันจะตั้งอยู่แต่อยู่ที่ส่วนหลังเนี่ยเขาเรียกว่ากระโดงปลาหรือปลาฉลามเคยเห็นไหมปลาฉลามมันจะมีกระโดงของมันอยู่นั่นแหละเขาเขาเรียกกระโดงเหมือนกันส่วนในความหมายที่สามหมายถึงกิ่งไม้ที่แตก ออกตรงขึ้นไปจากกิ่งใหญ่ข้างบนเขาเรียกว่ากิ่งกระโดงครับกิ่งกระโดงและอันที่สี่ก็คือ ลำน้ำขนาดเล็กนะครับลำน้ำขนาดเล็ก ที่ขุดจากลำน้ำขนาดใหญ่เพื่อชักน้ำเข้าไปในสวนหรือในนาเขาเรียกว่าลำกระโดงหรือลำกระโดงก็เรียกครับผม ตอนนี้เรามาดูพิจารณาดูไอ้คำศัพท์ที่ผมโชว์ให้ท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะ ดั้งเดิมมันเลยคือกระโดงไม่ใช่กระโดงนะครับกระโดงอย่างนี้ นะในภาษา เขมรเขาว่า กระโดงไตรเนี่ยกระโดงไตรก็คือกระโดงปลา หรืออีกอันหนึ่งคือว่าดองกระโดงก็คือเสาเรือนะครับ อันนี้ก็คือความหมายของคำว่าเขากระโดงตอนนี้เวลาเราจะพิจารณาหรือตีความหมาย ให้มันเข้ากับเขาเรียกว่าลักษณะของภูมินาม นะเราดูว่าไอ้ไอ้สี่ความหมายที่ผมนำเสนอไปนะมันจะเข้ากับตัวไหนแค่นั้นนะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งนะคำหนึ่งเนี่ยที่จะเกี่ยวกับเขากระโดงเนี่ยบางคนเขาว่ามันกระดองเต่าเนี่ยนะครับมันจะมีคำว่าสโนกนี่สโนกเนี่ยเป็นเขมรนี่สโนก นะสโนกแปลว่ากระดองโดยตรงครับ เช่นสโนกอันเดอร์หมายถึงว่า กระดองเต่าสโนกกันเทีย ก็คือ กระดองตะภาพน้ำครับ ฉะนั้นเวลาเราจะให้ความหมายของคำว่าเขากระโดงเนี่ยก็พิจารณาจาก ความหมายที่ผมนำเสนอไปนะนะว่ามันจะเข้ากับ บริบทตัวไหน นี่อันนี้ก็นำเสนอไปเนี่ยสโนกนี่แปลว่ากระดองโดยตรงฉะนั้นให้พิจารณาผมจะไม่ชี้ขาดนะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งนะครับบน ยอดเขากระโดงเนี่ยนะ มันจะมีต้นไม้มหัศจรรย์บางคนเขาเรียกว่าต้นไม้มหัศจรรย์บางคนเขาเรียกว่าต้นโยนีปีศาจ บางคนเขาเรียกว่าต้นหีผีเรียกหลายอย่างตอนนี้ผมจะอธิบายประเด็นที่สองนี่ว่าต้นโยนีปีศาจนะมันมันเรียกมาได้ยังไงใช่ไหมครับอาจารย์เรียกมาได้ยังไง ทีนี้ไอ้คำว่า โยนีปีศาจนะก่อนที่จะมีโยนีปีศาจนะไอ้ต้นที่มันอยู่บน เขากระโดงชาวบ้านเรียกว่าหีผีนะจริงๆเขาเรียกว่ามะกอกโคก ต้นมะกอกโคก ตอนนี้ ถ้าภาษาไทยถิ่นเขมรเขาเรียกว่ามะกะกุ เดิมมะกะกุก็คือมะกอกโคก ตอนนี้มาเป็นหีผีได้ยังไงหรือโยนีปีศาจได้ยังไง ก่อนจะไปถึงนั้นมันมีตำนาน นะตำนานอะไรตำนานปาจีนอรพิม อืมท้าวปาจีนกับนางอรพิมนี่เขาหลงพลัดพรากจากกัน หลงพลัดพรากจากกันแล้วตามหากันไม่เจอ ตอนนี้นางอรพิมนี่เขา อธิษฐาน ทำไมต้องอธิษฐานเพราะว่าในป่าน่ะสตรีที่เดินตามป่านี่มันอันตราย อธิษฐานเอาไอ้พวกอวัยวะของ นางเนี่ยเช่นนมนี่สองข้าง ไปฝากไว้อธิษฐานแล้วฝากไว้กับต้น ต้นระกานะภาษาไทยว่าต้นระกาบักเขมรกิทาเดิมโรกาเอาไปฝากไว้นะนมนะ ส่วนอวัยวะเพศสตรีนี่นะเอาไปฝากไว้กับต้นมะกอกโคก พอไปฝากไว้เสร็จมาภายหลังเดินไปหากันเจอ แต่ไอ้ที่ไอ้ที่ร่างกายมันแปลงเป็นผู้ชายไปแล้วต้องอธิษฐานขอคืน ขอคืนมาเป็นสตรีแล้วก็ครองรักกันจนมีความสุข นะภายหลังนางตายเสียชีวิตเขาเรียกว่าผีฉะนั้นไอ้ต้นที่เอาอวัยวะไปฝากไว้นั่นแหละเรียกว่าโยนีปีศาจคือเรียกมาภายหลังที่นางตายไปแล้ว นะแต่ก่อนเขาก็เรียกมะกอกโคก นะแล้วชาวบ้านเขาก็เรียกตรงๆว่า ต้นหีผีใช่ไหม พอมาให้มันซอฟหน่อยก็คือ โยนีปีศาจ นี่ลักษณะที่มันมาเรียกมาทุกวันนี้ เพราะอย่างนี้แหละนะไม่ใช่อยู่ๆเรียกมาดั้งเดิมเลยมาเรียกภายหลัง นะครับตอนนี้ผมจะอธิบายครับว่า หีผี นะ ถ้ามาดูภาษาเขมรนี่นะ เขมรเขาเรียกภาษาไทยถิ่นเขมรเขาเรียกว่า กอนดุยขโมยนี่นี่กอนดุยกอนดุยคือเป็นภาษาเขมรอยู่แปลว่าอวัยวะเพศสตรี ไอ้ขโมยนี่ก็คือผี ซึ่งไทยใช้คำว่าขโมดผีขโมดก็เป็นคำซ้อนไอ้ผีก็คือผีอยู่แล้วขโมดก็คือขโมยเนี่ย นั่นเป็นคำซ้อนอยู่ตอนนี้ไอ้คำสองคำเป็นคำผสมเมื่อเอามารวมกันเขาก็เรียกว่ากอนดุยขโมย นะแต่ว่ามันก็มีเพี้ยนนะ ถ้าออกสำเนียงทางเขมรต่ำเรียกว่าก่อนด้วยออกสระอัว ก่อนด้วยขโมย เขมรสูงก็เรียกว่าก่อนด้วยขโมย แต่ว่าคนที่มาภายหลังได้ยินมันไม่ชัดก็กระนุยก็มีขนุยก็มีที่เขาเขียนกัน ซึ่งมันไม่ตรงตามรูปศัพท์เดิมนี่นะก่อนด้วย ขโมยอย่างนี้อันนี้ชัดเจนนะครับซึ่ง เดี๋ยวจะพาไปดูไอ้มันอยู่ข้างพระสุภัทรบพิตรนะต้นนี้ อยู่ตรงนั้นนะครับ ไอ้ที่ผมอธิบายไปก็ที่ว่าภาษาไทยถิ่นเขาเรียก มะกอกโคกนี่ถ้าภาษาเขมรเขาเรียกมะกะมะกะกู้นี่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 มะกะกู้ เนี่ย ข้างกรอมคือข้างข้างล่างนี่เรียกว่าโรกาเดิมโรกาต้นงิ้วที่มันมีหนามเห็นไหมมีหนามเป็นไอ้ปุ่มๆเหมือนนมอ่ะ นั่นแหละเอานมไปฝากไว้กับต้นระกาแล้วก็เอาไอ้อวัยวะเพศสตรีไปฝากไว้ที่ต้นมะกอกโคก นะครับ พอมาภายหลังเขาก็เรียกให้ไพเราะหน่อยเขาก็เรียกว่า โยนีปีศาจนี่โยนีนี่ใช้ภาษาบาลีนี่ใช้ตัวนี้เขมรก็ใช้โยนีเหมือนกัน โยนีไปซ้าย นะโยนีปีศาจ นะครับ ฉะนั้นนะหลังจากที่เรานี้เราจะไปเอาภาพ นะภาพประกอบอยู่ทางนู้นนะครับ อันนี้ก็ขออธิบายเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมอยากจะ มานำเสนอประเด็น ที่เขาพูดคุยกัน แล้วเราก็เกิดความสงสัยนะครับ คำว่า ว่านำรุงนะบางคนเขาเรียกพนมรุ้งอะไรเนี่ยนะมันมันฟัง อยู่หลายคำแต่จริงๆแล้วมันเป็นยังไงเนี่ยผมก็อยากจะ อาศัยหลักวิชาการเนี่ยก็ มาอธิบายนะว่ามันจะเป็นไปในทางไหนนะครับ ที่เขา เรียกกันว่าว่านำรุงเนี่ยมันมาจากพนมรุ้งใช่ไหม นะที่จังหวัดบุรีรัมย์เขามีเขาพนมรุ้งอยู่ ตอนนี้ไอ้คำที่อยากอธิบายก็คือคำว่า พนมรุ้งนั่นแหละไอ้ที่เขาเขาเขียนกันนะไอ้ตัวอักขระที่เห็นกัน และเขาเอามาแสดง นะให้เราดูนี่ก็คือตัวนี้นะครับตัวนี้ ซึ่งเป็นภาษาเขมรผมเคยบอกแล้วว่าดินแดนแถวนี้มันเป็นดินแดนอารยธรรมขอมตอนนี้ เวลาตั้งชื่อก็ต้องตั้งชื่อเป็นดั้งเดิมเป็นภาษาขอมภาษาเขมรดั้งเดิมนะครับ ตัวนี้ตัว โวตัวนี้ตัวโน ตัวนี้สระออมนะครับ พระอ่านว่าวัดนุ่ม นะบวกคำว่ารุ่งรุ่งแปลว่าใหญ่กว้างรุ่งเป็นคำผสมผสมกันเป็น วัดนุ่มรุง หรือจะเป็นพนมรุงก็อันเดียวกันความความหมายก็คือว่ามันเป็นไปตามหลักคำแผลงนะวอเป็นพอนะครับ ตอนนี้เวลาที่เราสงสัยนะว่าไอ้อย่างไรมันถูกผมก็อยากจะอาศัยหลักวิชาการมาอธิบาย นะอธิบายไอ้ตัวที่ เห็นนี่กลมๆเขาเรียกว่า สัญลักษณ์มันอย่างนี้เนาะบาลีเขาเรียกว่านิคหิต อืมส่วนสันสกฤตเนี่ยเรียกว่า นฤคหิต นะครับ ในภาษาเขมรนี่ เขาจะเรียกว่าสระออม สระออม นะครับนี่ สระออมภาษาเขมรเฮาสระออมตอนนี้เวลาอ่านอ่านยังไง สระในภาษาเขมรนี่ หนึ่งตัวนี่อย่างนี้ตัวหนึ่งมันมีสองเสียง ทำไมมันมีสองเสียง เพราะว่ามันผสมกับ พยัญชนะอโคสะมันจะออกออม ถ้าผสมกับ พยัญชนะโคสะมันจะออกเสียงอุ้มนะฉะนั้นไอ้ลักษณะอย่างนี้ออกได้สองเสียงคือออมกับอุ้ม นะครับออมกับอุ้มฉะนั้นไอ้คำที่ผมอธิบายไปในเบื้องต้นตัวนี้นี่ตัวนี้นี่คือ โคสะตัวนี้ก็โคสะ ฉะนั้นเมื่อผสมกับสระออมมันจะออกเสียงว่าอุ้มเป็นวนุ่ม อันนี้ตรงตัว รุงวนุ่มรุง นะครับ แต่เคยเห็นเขาอ่านว่านำรุงผมก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะมันอ่านอ่านมาจากหลักอะไรแค่นั้นแหละ คือไอ้ที่มาอธิบายเนี่ยหมายถึงว่าอยากจะแสดงให้เห็นว่าเหตุแห่งการอ่าน ตัวไหนที่มันอ่านไปตามหลักภาษาไอ้ตัวไหนที่ ไม่อ่านไปตามหลักภาษา ถ้าหากว่าท่านผู้รู้ท่านใด มี ข้อที่จะไขข้อข้องใจว่าอ่านอันไหนถูกอันไหนผิดเนี่ยจะช่วย อธิบายให้เราเข้าใจเพื่อประโยชน์ของอนุชนในการเรียนรู้เรื่องภาษานะครับโดยเฉพาะภาษาถิ่น นะครับซึ่งมีความสำคัญ นะครับ ตอนนี้ก็ จะเพิ่มเติมนะครับเพิ่มเติมว่าไอ้ที่ผมบอกว่าไหนโคสะอโคสะนะ ภาษาเขมรนะ นะมันก็ยืมมาจากภาษา บาลีนะครับมันมี สามสิบสามตัวนะครับออกเสียงสองเสียงตัวกอขอโกโคงูถ้าไอออกเสียงสระอเนี่ยคืออโคสะ เนี่ยแถวหนึ่งแถวสองเนี่ย ถ้าโกโคงูก็คือสามสี่ห้า นะแล้วก็มีเศษวรรคอีกแปดตัว สอหอรออก็ออกเป็นอโคสะถ้าโยโรโลโวก็ เป็นโคสะฉะนั้นเนี่ยฉะนั้น คนที่จะอ่านภาษาเขมรได้ถูกต้องเนี่ยต้องรู้จัก พยัญชนะโคสะอโคสะจำให้แม่นและถึงจะอ่านได้ถูกต้องตามหลักภาษาเขา นะครับผมก็ขออธิบายไอ้เรื่องคำว่าวนมรุ่งหรือบางคนจะเรียกว่านำรุ่ง หรือก็ไอ้พนมรุ้งอันเดียวกันนี่แหละนะครับแต่ลักษณะการเขียนมันต่างกันเหมือนอย่างที่ผมโชว์ให้ดู นะครับก็ขอเอาจบเพียงแค่นี้นะครับผมครับ